โลกจะแตกในสัปดาห์นี้ เผยการตีความใหม่ คำทำนายมายา สารพันปัญหาที่เกิดขึ้นกับโลกของเราในปีนี้ อาจทำให้บางคนรู้สึกว่าโลกกำลังใกล้จะแตกแล้วจริงๆ นักวิทยาศาสตร์ เผย โลกกำลังเข้าสู่วันสิ้นโลกใน 21 มิถุนายนนี้ เรียกว่าทำเอาคนทั้งโลกหวาดผวาไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจู่ๆนั้น นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้ออกมาบอกว่า การตีความตามปฏิทินมายานั้น เป็นการตีความที่ผิด เพราะแท้ที่จริงแล้ว โลกกำลังจะถึงจุดจบในวันที่ 21 มิถุนายน 2020 นี้ โดยนักวิทยาศาสตร์รายดังกล่าวนั้น ได้เปิดเผยว่า ตามปฏิทินจูเลียน ตอนนี้เรายังอยู่ในปี 2012 จำนวนวันที่หายไปใน1ปี ที่เป็นผลจากการเปลี่ยนเป็นปฏิทินเกรกอเรียนนั้น คือ 11 วัน เป็นเวลา 268 ปี ที่มีการใช้ปฏิทินเกรกอเรียน นับตั้งแต่ปีคศ 1752 ถึง 2020 เมื่อนำตัวเลข 268 คูณกับ 11 วัน เท่ากับ 2,948 วัน จากนั้นนำ 2,948 วัน หารด้วย 365 วันต่อปี เท่ากับ 8 ปี ดังนั้นเมื่อนำตัวเลข 8 ปี บวกกับคำทำนายเก่าในปี 2012 ก็จะเท่ากับปี 2020 และเมื่อคำนวณลึกลงไปอย่างเฉพาะเจาะจงแล้ว สูตรนี้ทำให้เขาค้นพบว่าโลกจะแตกในวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน 2020 นี้ โดยในเวลาต่อมานั้น เจ้าตัวได้ตัดสินใจลบโพสต์ดังกล่าวออกไป โดยผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ออกมาบอกว่าสูตรคำนวณของเขาถือว่ามีช่องโหว่ที่เห็นได้ชัด เนื่องจากว่าการเปลี่ยนผ่านปฏิทินจูเลียน เป็นปฏิทินเกรกอเรียนในฝั่งยุโรปนั้น มีเวลาเปลี่ยนไม่ตรงกันในแต่ละประเทศ รวมถึงก่อนหน้านี้ก็เคยมีการออกมาพูดถึงคำทำนายวันสิ้นโลกในปี 2012 แล้วว่าไม่มีมูลหลักฐานยืนยันเกี่ยวกับคำทำนายดังกล่าว ทั้งนี้นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 70 นักวิจัยจำนวนหนึ่ง และบรรดาเจ้าลัทธิวันสิ้นโลกนำผลจากการตีความดังกล่าวไปโน้มน้าวให้ผู้คนเชื่อว่าจะเกิดปรากฏการณ์พิลึกพิลั่นทางดาราศาสตร์ที่จะทำลายล้างโลกให้ดับสูญไม่ว่าจะเป็นการพุ่งชนของดาวปริศนาที่ชื่อไนบิรู หรือโลกจะถูกกลืนเข้าไปในหลุมดำ หรือโลกจะเกิดความปั่นป่วนเพราะการเรียงตัวกันเป็นแนวเดียวของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ อย่างไรก็ตาม การตีความว่าโลกจะแตกในวันที่ 21 เดือน 12 ปี 2012 ถูกโจมตีอย่างหนักว่าไม่มีมูล โดยผู้เชี่ยวชาญวัฒนธรรมมายา ชี้ว่าไม่มีเอกสาร หรือคำบอกเล่าจากเผ่ามายาโบราณแม้แต่ชิ้นเดียว ที่ระบุถึงวันสิ้นโลก ขณะที่นักวิจัยอีกกลุ่มแย้งว่า 21 เดือน 12 ปี 2012 คือการสิ้นสุดของยุคหนึ่ง ไม่ใช่การสิ้นสุดของโลกอย่างที่บางคนเข้าใจกัน เรามาดูกันต่อว่า 5 สาเหตุสู่วันสิ้นโลกจะมีอะไรบ้าง ที่จะนำไปสู่วันอวสานมวลมนุษยชาติ ให้เราได้สังเกตกัน นักวิทยาศาสตร์ได้ทำนายเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ อันนำมาสู่วาระสุดท้ายของโลกไว้ 5 ประการด้วยกัน และ 5 ประการต่อไปนี้นำมาจากช anel วิทยาศาสตร์ของเว็บไซต์ Business Insider มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ประการที่ 1 ดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวยักษ์แดงดูดกลืนโลก ความเป็นไปได้เกิดขึ้นได้แน่นอน ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ระยะเวลาโดยประมาณราว 5,000 ล้านปี ดาวฤกษ์ทุกดวงล้วนมีอายุขัยของตนเอง ส่วนดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์นั้น ปัจจุบันอยู่ในช่วงชีวิตที่กำลังเสถียร แต่ก็ไม่สามารถคาดเดาอนาคตที่แน่ชัดได้ ว่าจุดจบของมันจะมาถึงในอีกเร็วช้าเท่าไร มีการทำนายว่าจะเกิดขึ้นในอีก 4-5,000 ล้านปีข้างหน้า เมื่อดวงอาทิตย์ได้กลายเป็นดาวยักษ์แดง มันจะขยายขอบเขตใหญ่ขึ้น จนครอบคลุมรัศมีดาวเคราะห์วงใน แน่นอนว่าดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้เคียง ก็จะได้รับผลกระทบไปตามกัน รวมไปถึงโลกของเรา ก็จะถูกกลืนกินเข้าไปในวงรัศมีนั้น และถูกกลืนหายไปในที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม เผ่าพันธุ์มนุษย์คงจะไม่ดำรงพันธุ์ยืนยาว ไปจนถึงช่วงที่ดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวยักษ์แดงเช่นนั้น ประการที่ 2 ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก ความเป็นไปได้น่าจะเกิดขึ้นได้ ระยะเวลาโดยประมาณ 100-1,000 ปี มนุษยชาติอาจดำเนินไปถึงวาระสุดท้าย จากดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก เช่นเดียวกับที่ดาวเคราะห์น้อย หรืออุกกาบาตยักษ์ขนาดเกือบ 10 กิโลเมตร ได้พุ่งชนโลกมาแล้ว เมื่อ 65 ล้านปีก่อน และนำจุดจบมาสู่เผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ ในปัจจุบันมีดาวเคราะห์น้อยแบบนี้ ที่โคจรอยู่ใกล้โลกอยู่กว่า 1,000 ดวง จำนวนกว่า 100 ดวงในนั้น มีโอกาสกลายเป็นดาวเคราะห์มฤตยูสำหรับโลกของเราได้ ประการที่ 3 ซูเปอร์โวลคาโน การระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ ความเป็นไปได้น่าจะเกิดขึ้นได้ ระยะเวลาโดยประมาณอีกหลายพันปี เมื่อกว่า 7,000 ปีที่แล้ว เกิดภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ที่ทิ้งร่องรอยหลังการระเบิดไว้ เป็นทะเลสาบโทบา บนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย อันเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เกิดจากการยุบตัวของปล่องภูเขาไฟ การระเบิดครั้งนั้นทำให้ธรรมชาติแปรปรวน เกิดฤดูหนาวยาวนานต่อเนื่องกัน 6-10 ปี และใช้เวลาอีกกว่าพันปี ลาวาจึงเย็นลงอย่างสมบูรณ์ หากเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นอีกครั้ง คงไม่ต้องเดาว่าจะเป็นมหาวิบัติรุนแรงแค่ไหน ในปัจจุบันมีภูเขาไฟที่ยังมีพลังรุนแรงอยู่ 6 ลูกในทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือ วางตัวอยู่ใต้อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนในอเมริกา มันเคยระเบิดมาแล้ว เมื่อกว่า 640,000 ปีก่อน ปล่อยเถ้าถ่านออกมามากกว่า 1,000 ลูกบาศก์เมตร และหากมันเกิดระเบิดขึ้นมาอีกในตอนนี้ นักวิจัยคาดว่าจะทำให้ผู้คนบริเวณรอบๆนั้น เสียชีวิตทันทีกว่า 87,000 คน ประการที่ 4 โรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้ ความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ ระยะเวลาโดยประมาณเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่สายตาเรามองไม่เห็น ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย ก่อให้เกิดความเจ็บป่วยและแพร่เชื้อติดต่อกัน จนสร้างความสูญเสียได้ใหญ่หลวงอย่างคาดไม่ถึง ตัวอย่างของความร้ายแรงเคยมีให้เห็นมาแล้ว เช่นกาฬโรคระบาดในยุโรปเมื่อศตวรรษที่ 14 ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 75-200 ล้านคน หรือเกือบครึ่งทวีป ในระยะการระบาดเพียง 4 ปี ลองจินตนาการว่าหากมีโรคระบาดร้ายแรงแบบนั้นเกิดขึ้นอีกในปัจจุบัน ไม่ว่าจะมาจากอาวุธเชื้อโรคของผู้ก่อการร้าย หรือจะด้วยสาเหตุใดๆก็แล้วแต่ ยิ่งบวกด้วยความก้าวหน้าตัดแต่งพันธุกรรมเชื้อโรคให้รุนแรงได้ตามต้องการ นักวิจัยจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ ไม่ต่ำกว่า 1 เดือน เพื่อคิดค้นยารักษา แต่นั่นก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะใช้ได้ผลจริง ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น จุดอวสานของมนุษยชาติก็คงรออยู่ไม่ไกล ประการที่ 5 สนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยน ความเป็นไปได้เกิดขึ้นได้แน่นอน ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ระยะเวลาโดยประมาณ ในอีกไม่กี่ล้านปีข้างหน้า โลกมีสนามแม่เหล็กโลก คอยปกป้องดาวเคราะห์ของเราจากลมสุริยะ ซึ่งมีอนุภาคพลังสูงที่ดวงอาทิตย์แผ่ออกมา โดยพลังงานจากสนามแม่เหล็กนั้น เกิดจากการไหลวนของโลหะเหลว ที่อยู่ลึกลงไปอย่างชั้นแกนโลก แต่จนกระทั่งปัจจุบัน มนุษย์เองก็ยังไม่เข้าใจกระบวนการนี้มากเท่าไหร่นัก ทว่าที่แน่ๆ คือหากการไหลวนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ทำให้สนามแม่เหล็กโลกอ่อนลง ก็จะส่งผลเสียหายอย่างใหญ่ โลกไม่สามารถป้องกันตัวเองจากพายุสุริยะ โซลาร์แฟลร์ จากดวงอาทิตย์ได้อีกต่อไป และนั่นก็จะเป็นจุดจบของมนุษยชาติ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย บนดาวเคราะห์ใบนี้ และนี่ก็คือทั้งหมด 5 สาเหตุ 5 ประการด้วยกัน ที่จะนำไปสู่วันสิ้นโลก ซึ่งแต่ละประการนั้นมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดขึ้น แต่ประการที่ 4 โรคระบาดนั้นมีความน่าจะเป็นมากที่สุด เพราะในปัจจุบันนี้ ทั่วโลกประสบกับสถานการณ์โรคระบาด จากเชื้อไวรัส และเชื้อแบคทีเรีย ทำให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตาย ซึ่งในตอนนี้ก็ยังหายารักษาเฉพาะไม่ได้เลย